สวัสดีครับ เอฟ ซี ของหลวงปู่สวง หรือองสวง เทวดาเล่นดิน ห้าร้อย พรรษานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวผ้ายันเขียนด้วยลายมือแท้ๆของหลวงปู่สวง ยุคปลายหลังปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก่อนที่ท่านจะมรณมรณภาพนะครับ นี่เป็นลายยันรูปจุฬาที่ท่านชื่นชมและชอบเขียนลายนี้มากนะครับ แล้วก็มีข้างบนนะครับ เป็นธนูเมื่อขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วก็จะส่งเสียงรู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 เนี่ยท่านจะชอบเสียงนี้มากนะครับ ว่าวจุฬาผืนนี้ แล้วท่านก็เขียนไว้ดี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 ผืนนี้นะครับ มีแต่คำดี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 คือดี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 คือเป็นอักษรปริศนาธรรมให้รู้ว่าอ่ามีแต่ความโชคดีร่ำรวยนะครับ ถ้ามีพยัญชนะของท่านแล้วนะครับ แล้วก็เขียนว่ารวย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 นะครับ รวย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 ท่านเขียนว่ารวยตลอดนะครับ แล้วก็มีตัวสออ่าเป็นภาษาของท่านว่าก็สูงขึ้นจุดสุสูงนะครับ ถ้าบูชาแล้วท่านแล้วเนี่ยจะไม่มีจุดตกต่ำนะครับมันจะสูงนะครับ แล้วก็มีอักษรธรรมนะครับ เป็นปริศนาธรรมท่านหมายถึงว่าให้ปฏิบัติธรรมนะครับ ตัวธรรมตัวธรรม เพราะว่าท่านก็ย้ำเตือนลูกศิษย์ลูกหาสมัยนั้นว่าให้ปฏิบัติธรรม ให้มันทำสมาธิมันถวายทาน ให้ทานจะได้จำเริญรุ่งเรืองชีวิตไม่ตกต่ำนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับผม